น่ารักจริงๆเลย
ด้านซ้ายและด้านขวา
สวัสดีครับตอนนี้อยู่ไหนอยู่ดอยสุเทพสองใช่ไหม
ใช่
ไปกันไปดูกันดู
เห็น
ก็เรียนเชิญเลยครับ
เดี๋ยวจะพาชมด้านในนะครับ
ติดต่อนะครับลงชื่อครับวางดวงเสริมดวงแก้ปีชงได้ ถ้าที่โต๊ะด้านหน้านะครับวิหารก็ขอเชิญครับ หารเสงก็คุณนะครับ
ทำไมที่หวาไซป่ะ
สำหรับผู้ไปพักนั้นเลยนะครับที่เดินทางมาถึงแล้วนะครับธูปนะครับคนละแปดดอกเลยนะครับ แล้วก็ขอเชิ
โอ้โห
ญท่านนะครับบริจาคข้าวสารน้ำมันน้ำตาลนะครับ
สมาร์ท
เพื่อนะครับเพื่อบริจาคเข้าโรงครัวของทางโรงเจครับ
โอ้โหบิดบิดดิบิดมอเตอร์ไซค์ด้วยบังตกแล้วนะ
การนำข้าวเหนียวประกอบทำเป็นอาหารเจ
เท่จริงๆ
ออกมา ไว้ก็นะครับสาธุชนนะครับที่เดินได้
เอาบิดมอเตอร์ไซค์ก่อน
นะครับโต๊ะข้าวสารด้านหน้านะครับวิหารก็ขอเชิญได้เลยนะครับ
ไหนสมาร์ทลองบิดมอเตอร์ไซค์สิ มาร์ทยิ้มรอหน่อย
พ่อมีคนหอมเด็กเลย แม่มีรถอีกคัน
โอ้สวยงามมากเลยครับมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับ ดอยสุเทพสองที่จังหวัดพิษณุโลก
ได้
ระวังล้มด้วยนะสมาร์ทระวังล้มด้วยลูก
อุ้ย
อ้าวสมาร์ทไปนู่นแล้วเดี๋ยวไปหาน้องก่อน เดี๋ยวสมาร์ทรอพ่อหน่อยเดี๋ยวตกลงไป นี่นะครับวิวบรรยากาศด้านบนนะครับ โอ้อากาศกำลังดีวันนี้ไม่ร้อน
ไปไม่ไปไม่เอา ยืนถ่ายแค่ตรงนี้พอ อายืนคู่กัน มา มา มาครับ ไปยืนตรงพี่ไม้สิ พี่ไม้เขายิ้มสวยอยู่ตรง ถ่ายตรงดอกไม้สวยๆเอามาแล้ว
โอ้โหน่ารักจังเลย อ่ะสมาร์ทแล้วถ่ายรอหน่อย
ไม่มี
แม่หนูขอดื่มน้ำก่อน
หนึ่งสองสาม
แม่หนูน้ำไม่ถึงอ่ะ
ได้นะครับ
เป็นงาน
รับธูปแล้วนะครับจุดธูปมาด้านหน้าข้างแท่นบูชา
โอ้โหน่ารักเลย
ชานะครับจุดทีเดียวก็แปดดอกเลยนะครับ
สมาร์ทอยากขึ้นหน่อยอ่ะขึ้นหน่อย
เรียกไปไหมนี่
จะล้มหรือเปล่านี่
แค่มัน ของจริงเลย
โอ้โหมันจริงเลย แว้นเลยเหรอ โอ้แว้น chopper เลยวันนี้
เอ้ยมันเขา
ยูทูบนะครับ
วิหารพระอรหันต์จี้กงนะครับ ไปชมด้านในนะครับ
และขอเชิญร่วมใส่บาตรกับพระสิบแปดอรหันต์ อธิษฐานนะครับขอพรไปแล้ว
ไม้เดี๋ยวนี้ก่อนรอพ่อก่อน
ปักอีกสามดอก แล้วเข้านะครับไปไหว้พระขอพรพระในนะครับวิหารได้
ไปไปกัน
และนะครับสำหรับท่านนะครับที่จะร่วมนะครับบริจาคนะครับโลงศพห้าห่อศพก็ขอเชิญท่านนะครับติดต่อนะครับว่าต่อชะตานะครับ
เดี๋ยวจะพาไปชมด้านในนะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศไปเรื่อยนะครับ
เสริมดวง มะเสงวอกกลุ่มไม่ได้มานะครับท่านท่านก็สามารถเขียนชื่อ
ไปไป ไป
ฝากดวงรับทำแทนกันได้
ไปกัน
ก็เชิญนะครับรับทุก กลุ่มครับก็เชิญนะท่านนะครับลงชื่อฝากดวงนะครับแก้ปีชงครับ
ไปครับเดี๋ยวไปดูด้านบนกันนะครับ
สะเดาะเคราะห์ต่อชะตานะครับ นะครับเทพนะครับคุ้มครองดวงชะตา หากท่านนะครับที่มี ที่เกิดในนะครับปีขานนะครับมะเสงวอกกลุ่มไม่ได้มานะครับกับท่านท่านก็สามารถเขียนชื่อฝากดวงนะครับทำ นะครับ
ชมด้านในไปเรื่อยนะครับ
เพื่อนะครับบริจาคเข้าโรงครัว ของทางนะครับโรงเจครับนำเข้าไปประกอบทำเป็นอาหารเจ ออกมานะครับ
อุ้ยระวังนะลูก
ไว้ ให้กับท่านนะครับสาธุชนนะครับ
อันนี้เป็นโซนขายของที่ระลึกนะครับ
เดินทางขึ้นมาไม่
อันนี้คือช่างผู้ก่อตั้งโรงเจนะครับ ข้างบนมีน้ำตกด้วยนะครับ น้ำตกมังกร
พ่อเดี๋ยวแม่แม่พ่อไปแล้ว พ่อน้ำตกมังกร
ใช่ น้ำตกมังกร นี่นะฮะ น้ำตกมังกร
น้ำตกพ่อ
ครับ
ของ
ใช่ น้ำตกมังกรนะ ลงไปข้างล่างเลย
พ่อพ่อหนูมาตรงนี้
รอยิ้มรอ
ยิ้มหล่อยังไง
เจ้า
<laughs> โอเค ไป
ไม่ได้เราจะมีต่อไป
ไปไปดูงูต่อลูกไปดูบนกันไป
ไหนไปดูบนไหน
ดูบนนู้นกัน เดี๋ยวพาชมกันไปเรื่อยๆนะครับ
เรื่อยๆเราจะไปที่นี่กัน โอ้ นี่ห้องเช่า
นี่เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูวิหารพระยุไลพระองค์ใหญ่
นี่นะคะ ใช่ไหม
หล่อมาก
แม่แม่หนูทำแบบนี้
ไม่โดดลูกไม่โดด
แม่หนูแม่หนูทำแบบนี้
มาแล้วครับ พระยุไลองค์ใหญ่นี่น้ำมาด้านหลังนะครับ โอ้
นายระวังลื่นนะคะ
นะคะ
ไปแม่ถ่ายรูปให้
เออไหว้ไหว้เลยลูก อาตมาไหว้ได้จ่วยนะ เออระวัง นั่งลง นั่งลง
แกก็หมดแล้ว
น้องแป๊บเดียว
สวัสดี
เอามาเข้ามา
ปูจะจะตาขโม
โอเค
กัน เฮ้ยพ่อ อะไรอะไรอ่ะหกสิบเจ็ดสิบแปดยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม
ไม่ต้องกลัวนะครับ คนสูงวัยนะครับ มีลิฟต์ให้ขึ้นมานะครับ ที่นี่เขาดูแลดีมากเลยครับ
ไปเดินด้วยกันกัน
ไปยังไป เดี๋ยวไปนู่นไม่ทัน
นี่เขาบอกว่าทางนี้คือทางอะไรอ่ะ
ทางเดิน
โอกาละสี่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  สี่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 
ลงมาด้านนี้จะเป็นโรงเจนะครับ
ให้ทุกท่านที่เดินทาง
บริเวณด้านนี้เป็นโรงเจนะครับ
และรบกวนท่าน ท่านก็สามารถเขียนชื่อครับลงนามและทำแทนกันได้ขอเรียนเชิญนะครับที่ก็ลงชื่อมาฝากลงถึงโบสถ์นะครับแยกปีกันได้ที่วัดหน้าพระวิหารก็ขอเชิญครับ หาแล้วมาเสียงรอบกลุ่มนะครับก็ขอเชิญนะเป็นเจ้าภาพถวายหลอดไฟกันได้นะครับเพื่อถวายนะครับ เข้าโรงนะครับเจนะครับเพื่อถวายไว้ใช้ในช่วงนะครับเทศกาลกุศลนะครับก็จึงขอเชิญนะท่านนะครับเรียนเชิญเป็นเจ้าภาพในการถวายนะครับหลอดไฟนะครับกันได้ซึ่งก็มีชุดละหนึ่งร้อยและชุดละสองร้อยบาทให้ท่านนะครับเป็นเรื่องเป็นเจ้าภาพ
โอ้ นี่ อันนี้เป็นรูปปั้นของเจ้าพ่อนะครับ สมาไหว้ก่อนทำไม
ได้ถวายไว้นะครับก็ขอเรียนเชิญกันได้นะครับครัวนะครับต้องทำนะครับโรงเจ
ตลาดนี้ไม่ใช่
เรานะครับนำไปประกอบนะครับทำในทางของเจครับออกมาวัฒนสาธุชนนะครับนะครับที่วัดข้าวสารที่หน้านะครับวิหารนะครับก็ขอเชิญกันได้นะครับ
เพราะทำแบบนี้
แล้วก็ขอเชิญนะท่านนะครับแลกเหรียญนะครับเพื่อใส่บาตร ใส่บาตรนะครับแล้วก็องค์พระ นะครับสอง
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราขอจบคลิปแต่เพียงเท่านี้นะครับ
เหรียญนะครับ เหรียญได้สองเหรียญใส่ถุงไว้แล้วนำไปไว้
เรากินข้าวแล้วนะจ๊ะ
ในกระเป๋าสตางค์ของท่านนะครับ
โอเค
พ่อค่ะ
หรือจะเป็นกระเป๋าสะพายไว้ก็ได้เพราะว่า
ไป
พ่อค่ะ
เดี๋ยวท่านก็ได้
ครับ